ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนครับก็จุ่ม BLACKอีเกิ้งอีกเช่นเคยครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำเกมที่ชื่อว่า Battle of Warships นะครับหรือว่าสงครามเรือนั่นเองนี่เลย อันนี้ผมมีเรือสองลำนะครับทุกคน อันนี้เป็นเรืออะไรสัญชาติโปรตุเกสนะครับ ผมทำการซื้อมาแล้วเนาะนี่ครับอีกลำหนึ่งอันนี้เรือลำต้นมันจะให้มาเป็นลำประมาณนี้เนาะแต่พอดีผมทำการซื้อเรียบร้อยครับลำนี้มาแล้วก็แต่งนิดนึงครับอ่าวิธีการแต่งเรือนะครับ พวกนี้ครับ เวิร์กช็อปครับกดเข้าที่เวิร์กช็อปมันก็จะมีแต่งตัวเรือครับ อัปเกรดต่างๆนะครับ อันนี้สามารถอัปเกรดได้ครับ ก็เพิ่ม เอช พี ไปครับ อันนี้เพิ่ม speed นะครับมาผมจะอัพ speed ให้นะ ไปเลยครับ ถ้าเราต้องการแบบให้มันอัพเสร็จเลยก็ต้องประมาณ เก้าสิบเจ็ด เหรียญทองครับ ตอนนี้ผมมี หนึ่งร้อย ผมจะไม่อัพนะครับ มาที่ custom ครับ อันนี้เป็นการแต่งเรือครับ ตอนนี้ผมใช้ธงชาติโปรตุเกสเนาะ อ่า แต่ละธงมันก็จะบวกนี่ครับ ค่า stat แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นของเยอรมันบวก เอช พี ครับ กับ reload time ครับ พวก reload กระสุนเนาะของโปรตุเกสนี้บวก damage กับ speed ครับ ผมก็เลยใช้ของโปรตุเกสเนาะ มีหมดครับของบราซิลอะไรมีหมดเนาะ อู้ตัวนี้แพงนะครับ อันนี้ของอะไรของบราซิลแพงครับ แต่ว่ามันบวกเยอะครับบวกสาม stat อ่า แล้วมันก็มันจะมีบวกนี่ด้วยครับ อันนี้ต้องใช้เงินซื้อจริงนะครับ อันนี้สิบสองอ่ายี่สิบสองบาทนะครับ บวกเยอะครับพวก เอช พี พวก damage reload speed บวกหมดนะครับ อ่าเรามาดูครับ อ่า custom ลืมบอกไปครับ มันจะมีพวกใส่ธงอันนี้เป็นตาสัญลักษณ์ครับ สามารถใส่ได้สองแสนนะครับ อันนี้บวกอะไรเอ่ย บวกโบนัสต่างๆนะ rank โบนัสบวกได้ครับ พวก rank โบนัสพวกอะไรครับนี่ครับ หรือว่าจะซื้อแบบสองตัวเลยยี่สิบสองบาทเช่นกัน อันนี้สีครับสี อ่า มีให้เยอะครับ สีนี้ก็บวกครับ แต่ว่าต้องใช้ทองซื้อนะครับพวกนี้ นี่ครับลายครับลายเรือ โอ้สวยนะครับเนี่ยหรือว่าใช้ตังค์ซื้อก็ได้ พวกนี้จะเป็นตังค์ซื้อครับยี่สิบสองบาท โอ้เรือทองเรือทอง ลายเสืออะไรครับ สีมันก็มีครับยี่สิบสองบาททั้งนั้น โอ้สีนี้ก็สวยนะครับ แต่งได้ครับเรือพวกนี้ อันสุดท้ายจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นตานะครับ สัญลักษณ์เนาะ แต่ต้องใช้ทองซื้อมันนะครับเรือบวกห้าบวกพวกโบนัสแรงครับ ตัวนี้ไม่มีให้ซื้อแบบ อันนี้เนาะ มีแค่ซื้อแบบทองครับ ไม่มีให้ซื้อแบบตังค์อ่ะประมาณนี้แหละในการแต่งเรือครับ store ตัวนี้ก็จะเป็นการซื้อเรือครับ เรือก็จะเปิดตามเลเวลให้เราเนาะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น quest ต่างๆ ให้เรารับเนาะทำเสร็จเราก็กดรับไปเลยครับ ตัวนี้เรียบร้อยได้มาเท่าไหร่เอ่ยสิบสี่ทอง อ่า แล้วก็มี login ด้วยนะครับ นี่ครับ login รายวันเนาะ login ได้นะครับ โอเคเรียบร้อย เพื่อนคุณใสเพื่อนคุณสุบุญ อ่ะขอซูมขอซูมหาหน่อยเห็นแล้ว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 ไปแล้วย้อยย้อยย้อยตุ้มไหมตุ้มอุ้ย damage ไม่โดนครับไปเราต้องไปหาเพื่อนเรานะพี่ปักเอาแล้วเห็นมันออกมาแล้วครับมันออกมาแล้วโอเคโอเคยิงไปเลยยิงไปเลยโดนสักลูกหรือเปล่าเนี่ยดอดจะย้อยโดนอยู่ครับโดนอยู่โดนอยู่อ่าเราล็อกเป้าตัวนี้ไว้เนาะต้องยิงหน้าครับมันยิงใส่เราเลยครับเออถือข้างคือกันเว้ยอ่าหันหน้าใส่เลยครับหันหน้าใส่แม่งเลยอุ้ยเราลำใกล้ๆดีกว่าครับอู้ลายเรือมันสวยด้วยนะมึงเจอกูไปแล้วย้อยๆตุ้มเข้าได้แปดพันอู้ damage เราเยอะนะครับเนี่ยอ่ะขอล็อกขอล็อกนี้นะกระสุนมามึงเจอกูแน่ตุ้มตุ้มไปแล้วนี่มึงแปดพันอ่ะผมขอใส่เรือลำนี้ก่อนนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะกระสุนจะโหลดเต็มแล้วไปสองนัดสองนัดสองนัดอืมแต่ติดอืมติดท้ายติดท้ายเราต้องล็อกหัวเป้าเออเออเออไฟไฟไหม้ไฟไหม้เราอ่ะจุดไฟก่อนจุดไฟก่อนอ่ะผมจอดเรือแล้วนะเฮ้ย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 พอละอ่ะดูเคดอกเดียวพอดอกเดียวได้อยู่ดอกเดียวได้อยู่ไอ้ลำนี้เหรอมึงยิงเราเหรอไปครับใส่มันนี่ครับยิงด้านหน้านี่แหละแต่โดนนิดเดียวเองอืมไปโอ้โดนชนเรียบร้อยโอ้โหอะไรครับเนี่ยเหลือกี่ลำเหลือกี่ลำเหลือลำเหลือสองลำครับอุ้ยฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อ่ะล็อกนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมึงเจอกูตุ้มโดนไหมโดนอยู่อู้หมื่นอือหมื่นสี่หมื่นสี่หันเรือหันเรือใส่ครับผมหันเรือใส่แล้วนะนี่มึงเจอกูมึงเจอกูไปอีกแล้วตุ้มตุ้มเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยโอเคแตกแล้วแตกแล้ว เหลือลำเดียวครับเหลือลำนี้เหลือลำนี้ อ่ะเขาล็อกตัวนี้นะ หมุนมาหมุนมา ตูมยิงไป เอาเอาให้เจ็บเอาให้เจ็บหมื่น damage หมื่น damage เราก็ซ่อมไปด้วยครับ บีบแต่บอกเพื่อนเพื่อนมาช่วยกูหน่อย ไฟก็ไหม้เรือกูอยู่เนี่ย เออ เออโอเค เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่น ไป โอ้ซ่อมก็ไม่ได้อีกเก้าวิเก้าวิอีกเก้าวิ เก้าวิจะแตกแล้ว โอ้จากซ่อมมากจากซ่อมมาก เออเออเออ ชนแม่งเลยชนแม่งเลยชนแม่งเลยเออ เออเอาแตกก่อน <laughs> โอ้โหไม่ไหวเพื่อนฝากด้วยอ่ะมาดูเพื่อนเราก่อน ของเพื่อนเรานี่ครับยิงอยู่นู่นเลย อ่ะมันหมุนกล้องอ๋อหมุนได้อยู่หมุนได้อยู่ ดูกระสุนเพื่อนเรามาครับตุ้มตามตุ้มตาม อ่ะขอดูมุมนี้เนาะ นี่ครับเพื่อนเราก็ยิงมาครับเพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นเนาะเมื่อกี้เราจะประชิดเกินไปครับเราไม่ไหวครับ ตูมไม่โดนไม่โดน แต่เรือเขาลายสวยนะครับน่าจะแต่งเรือมาแน่นเลยแหละ อีกสิบนาทีครับสองต่อหนึ่งครับตอนนี้ เราฆ่าไปได้สักตัวไหมเราน่าจะฆ่ายังไม่ได้สักตัวนะแต่ก็ทำ damage เยอะอยู่ครับที่ครับ damage ที่เราทำไปได้ใช่ไหม น่าทำได้หนึ่งแสน damage ครับแล้วก็จมเรือไม่ได้สักลำเลย ดูก่อนเพื่อนเราอยู่ไหนเพื่อนเราหันหน้ามาไหม พอเพื่อนเราไปอยู่ครับ ลำนี้ไปแล้วครับแต่ของเพื่อนเรารู้สึกว่าแต่แน่นๆอยู่นะ เอาลำนี้ทำไมไปฝั่งนู้นครับ ต้องหันหน้าเข้านะครับโอเคแต่ลำนี้วิ่งเข้าใส่ครับ มาดูเพื่อนเราเนาะลำนี้เนาะ โรมิโอนะครับ อันนี้โรมิโอเนาะ ฝั่งนู้นไอเอ่ย แกชชอปเปอร์ อันนี้น่าเป็นชื่อเรือหรือเปล่าครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะใครรู้ชื่อบอกด้วยนะครับ เรามาดูดิใครจะเปิดฉากยิงก่อนกันครับ โอ้โหแต่เรือของเราเพื่อนเพื่อนลำนี้หันเรือกลับมายัง โอเคน่าจะหันเรือกลับมาแล้วไปอ้อมครับเมื่อกี้อ้าวยิงกันแล้วครับ เพื่อนเราก็ยิงแล้วอ่ะผมขอดูลำนี้เลยดีกว่า เจอเพื่อนกูแน่หิมะตกด้วยนะครับสมจริงนะครับภาพค่อนข้างสนุกนะแต่แอดเพื่อนมันได้เกมนี้น่าเสียดายตรงนี้ครับ เจอกันแล้ว สองต่อหนึ่งนะครับโรมิโอกำลังเคลื่อนที่มา อ้าวเปิดฉากยิงนะครับ ชอปเปอร์ยิงไปแล้วโรมิโอสวนคืนครับนี่ครับปืนครับปืนกลเล็กครับใส่เรือครับยิงไปครับโอ้โหสามนัดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้ไม่ไหวหรือเปล่าครับ โอ้โห ชอปเปอร์ไม่ไหวนะครับเอาไงนี่ครับ missile ใหม่ครับ missile ลำนี้ โอ้โหน่าจะตายเพราะ missile ครับตุ้มตุ้มเรียบร้อยครับโอ้โหฝั่งเราชนะครับ victory ไปเรียบร้อย โอ้โหถึงเราไม่ได้แบกแต่เพื่อนแบกก็ยังดีครับค่อนข้างมันนะสงสัยเราต้องไปแต่งเรือเพิ่มแล้วครับ โอเคอันนี้น่าจะเสร็จสิ้นหรือเปล่าได้ทองมาสิบเอ็ดได้ตังค์มาอีกเท่าไหร่เอ่ย สองหมื่นนะครับสงสัยผมต้องไปแต่งเรือเพิ่มแหละโอเคงั้นวันนี้เอาไว้วันนี้ก่อนนะครับ ก็หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ ไปนะครับวันนี้บ๊ายบายไปแล้ว